กับหมอก่อนจะเอาผู้หญิงกลับ
ไม่บอกลดเวลาหน่อยได้ไหมแบบพอดีไม่สะดวกมา บอกเขาอย่างเงี้ย ไม่ต้องเสียไม่งั้นก็ไปก็200 100กว่าบาท100กว่าบาท
170มันจะให้ไปที่นู่นอย่างเดียวเลยมันคู่กันอะ อะไรไอ้อะไรแนะนำพันแนะนำไอ้ตรงมีกันอันเดอร์ซาว1,800ตั้งแต่รู้แม่งโทรหาทั้งคืนอะไม่ได้นอนอะ
ใครอ่ะ
เนี่ย
โทรหาใคร
โทรหาตามโรงพยาบาลเลยว่าเท่าไหร่เช็คราคาไม่โดนไม่อย่างแพงเลย
ไม่โดนแทงหรอก
ไม่โดน1,500ไปสายสามโรงพยาบาลไหนดี550
นี่เราไม่ได้เช็คหรอกพาเข้าไปเลย
มีคลิปวิดีโอ เปิดมีวิดีโอมีอะไรหมดเลย
ตอนนี้
วันนี้ลูกแม่ก็เนี่ยเลย เนี่ยไม่มีอะไรเลยแล้วคุณแม่ให้ดูเห็นไหม
ให้ดูแต่เนี่ยดูไม่เป็น มันก็ดำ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 
เนี่ยอันนี้คือกระเพาะปัสสาวะมันไม่มีนิ่วไม่มีเม็ดอะไรเลย มีแค่หนาขึ้นเพราะมันอักเสบ
อร่อยนะ อร่อยนะ
แล้วพอมันถามว่ามันวันนี้มันถามด้วยนะว่า
กินยังไงอ่ะไม่รู้กินยังไงเนี่ย
แม่วันนี้
จะกินกันแน่
แม่
อะไร
วันนี้มันถามด้วยไปมาบอกว่าอัลตราซาวด์มาเท่าไหร่
ฮะ
มันถามอัลตราซาวด์มาเท่าไหร่
อะไรนะ
มันถามว่าอัลตราซาวด์มาเท่าไหร่ พอละ550แม่งจะหนีเลยหอ เหมือนมัน